เอาล่ะน้องๆอย่าหาว่าดองนะจ๊ะเอาล่ะพี่โอกลับมาแล้วแล้วก็ จะปลดล็อกตัวนี้600แรงม้าได้ไหมเนี่ยได้สิครับแหมมาแล้วบูมกล่อง ไหนมีดช็อกโอ้โหทำให้ตาย เอาล่ะทุกคนกำลังอยู่กับ OVERHEAD และพี่โอนะครับวันนี้พี่โอมาแล้ว มาแล้ว นี่แหละโชโชโชโอ้โหว่องไว นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยมาเลยฉันจะจัดการพวกนายเองด้วยครับ นี่เจอ combo นี่อย่างกันนินจาโคตรไว เฮ้ยกระจอก เฮ้ยสบายมากนี่จัดการให้หมด วันนี้เซนสโคปเอ เอาละตัวนี้เก่งหน่อยโอ้โหมากันเป็นขนาดนี้อะไรวะเนี่ย มันกระโดดได้ด้วยส้วมหรือจิงโจ้ชัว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 อุ้ยเพลงดาบ เพลงดาบ เดี๋ยวตายเอออะไรเนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่ส้วมมันเป็นกล่องโทษทีพี่โอเบอร์ I sense powerful ศัตรูที่แข็งแกร่งกำลังจะมา อ้าวแล้วไงงานนั่นไงงานเข้า เดี๋ยว แข็งแกร่งใช่ไหม แข็งแกร่งใช่ไหมตัวเองสุพรีมบอกอ้าวเฮ้ย มองเท่งไปแล้วยังไม่ทันทำอะไรโอ้โห โคตรแจ๋วชัวชัวชัวนี่เพลงดาบ นี่ ปานวิทยุมาแล้วหุย นั่นกองกำลังอะไรเนี่ย ปานวิทยุชัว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 นี่แน่สลบไปซะ ฮ่าฮ่า เจอเพลงดาบปานวิทยุหน่อยเป็นไง ยังมีอะไรอีกนี่เหรอ ชัวชัวชัว อ๋อไม่มีอะไรโห ยิงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเปิดกล่องก่อน shotgun ได้ stun stick เอ้ยอะไรนะ stun stick shotgun มาแล้วครับ โคตรตึง เอาแล้วครับมา เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ยพุ่งหน่อย เดี๋ยวไม่แจ๋วว่ะ ต้องเอาของเราดีกว่า ชุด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 ว้ายเฮ้ยชุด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 ไอ้ rocket rocket อุ้ยโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหด ว้า โอ้ย เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น shotgun ไหม มา shotgun มายิง เป่านิ่งๆอย่างนี้ก็ยิงสวยสิครับเรียบร้อย นี่พุ่งก็ให้ มีอีกไหม จัดมาแจ๋ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราใช้ท่าดีดีกว่ามีดเราโคตรเท่มาแล้วจ้าตัวเอง มาเจอกับนินจาอย่างเรา เอ้ย stun stick ก่อนเป็นไงปึ๋ง stun stick stick อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหลบแหมหลบแบบดิจิตอลฟึบ digital gateway เฮ้ย ไม่โดนหรอกเจ้าบ้า อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ชัว ชัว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 เอ้ยเอาออกไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะอุ้ยสุขภาพจะแย่แล้ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวครับพี่ชายไปหน้าเสาลีเลือดไม่เพิ่ม เติมไม่ได้เอ้ยเติมนิดหน่อย ได้นิดได้หน่อยโอเค อยู่ตรงนี้เลือดเพิ่มนิดหน่อย เขายังชั่วโอ้โหวันดีเพื่อนฝูงแกเป็นแฝดปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเลือดยังไม่ปลอดภัย อีหยังวะเนี่ย stun stick ยิงได้ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ได้ shotgun ยิง ปุ้งก็ให้นี่แน่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยิงไป เฮ้ยอะไรอะไรอะไรหูเฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร เฮ้ยสุขภาพโคตรโหดเลยตอนนี้ เลือดกลับมาแข็งแรง นี่อะไรอ่ะ พ่อหมอเหรอไอ้เจ้านี่นี่ยิงไป shotgun ยิงหัวเน่งไป ยิงหัวเน่งไปทีโคตรเท่อุ้ยเฉียวหูไป อ๋อแล้วก็แจ๋ว อะไรเนี่ยเอ้ยไอ้สามขาไอ้สามขามา ยิ้มใช่ไหมยิ้มใช่ไหมตัวเองเฮ้ยอะไรเนี่ย ตีเนี่ยยิงไป ยิงไปโอ้โห ยิงไปนี่ดิ้น ทำไม ปืนเรามันกระจอกงี้วะ เอาละไม่ใช้ละใช้มีดดีกว่าเฮ้ยอะไรนะ เพลงดาบกำจัดปรสิต ดีมาก ทำไงดี อุ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยทำไมมันไวจังวะ มีอาวุธอื่นอีกไหมเนี่ย stun stick นี่มันคืออะไร stun stick ใช้ยังไงวะเดี๋ยวเฮ้ย stun stick นี่แน่โอ้ยอะไรวะกระเด็นเลย ตาย หวังว่าคงไม่มีใครเห็นข้า อะไรเนี่ย โอ้อุตส่าห์ทำเท่เลย ไม่รอดดิ้นกระเดวกระเดวมีใครโอ้โหเพียบเลยอันนี้ศัตรู อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้พี่โอก็ถือว่าเป็น ตัวอะไรเนี่ย อะไรนะ Radio Girl ใช่ไหม เฮ้ยเพลงดาบก็ดีใช้ได้ไม่เป็นไร นี่ได้ตังค์มา108โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ